เหล่านี้ในทางพุทธเนี่ยเขาเรียกว่าอกุศล อกุศลหรือเครื่องเศร้าหมองใน การใช้ชีวิตของเราหรือเหตุปัจจัยในการดึงรั้งทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่เกิดความเจริญรุ่งเรืองไปได้ ไอ้ตัวสิบข้อเนี้ยมันเป็นเกณฑ์ในการ checklist ของตัวเอง เราลองไล่ดูทุกวันว่าในวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย ในทุกขณะเวลาที่เรากำลังก้าวเดินเนี่ย เราเนี่ยทำอะไรผิดพลาดบ้างในสิบข้อนี้ เราใช้ชีวิตในสิบข้อเนี้ย ข้อไหนบริบูรณ์สมบูรณ์ข้อไหนเนี่ยยังสูญเสียอยู่ เราลองเช็คดูดีๆนะไอ้สิบข้อ เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีบ้างไม่มีบ้าง มันไม่ใช่ว่ามีวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่มีนะไม่ใช่ วันนี้ไม่มีข้อนี้พรุ่งนี้อาจจะมีก็ได้ วันนี้ฆ่าสัตว์พรุ่งนี้อาจจะไม่ฆ่าสัตว์เลยก็ได้นะ วันนี้โกหกพรุ่งนี้อาจจะไม่โกหกเลยก็ได้นะ วันนี้ในวันเดียวกันอาจจะทั้งโกหกและไม่โกหกเลยก็ได้ แล้วแต่เช้ามาโกหกมาตั้งแต่เช้าเลยตกบ่าย หายเลิกโกหกเย็นกลับมาโกหกอีกแล้วมันสลับกันไปอย่างเงี้ยทั้งวันเลยในสิบอย่างเนี่ย ดังนั้นเราทำเร็วทำชั่วตลอดเวลาเลยไหม แทบจะตลอดเวลาเลยนะแทบจะไม่เว้นว่างเลยนะในการทำเร็วทำชั่ว เห็นไหมว่าเราไม่เคยกลับมาดูตัวเราเองว่าเรามีความเลวความชั่วตลอดเวลาแต่เราชอบยัดเยียดความเลวความชั่วชาวบ้านตลอด เพราะเราเห็นเนี่ยคนอื่นเนี่ยไม่ดีตลอดเลยแต่เราไม่เคยเห็นว่าตัวเองไม่ดีเลย ไม่มีเลยใช่ไหมส่วนว่าเราจะเห็นว่าตัวเองดีเสมอคิดว่าเราเนี่ยทำดีอยู่แล้วคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่คำถามคือเต็มที่หรือยังเต็มที่แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน เราหาข้ออ้างให้เกิดความสบายใจแก่ตัวเองเสมอแต่เราลืมไปว่าความสบายใจต้องเกิดจากเหตุปัจจัยจากการกระทำของตัวเองเท่านั้น คนในโลกนี้ชอบสร้างความสบายใจแบบนั้น สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนดูดวงซัดแก่ซับลำบูชาไฟ ทำพิธีกรรมเราพยายามจะหาวิธีการทำให้ตัวเองสบายใจด้วยวิธีการเหล่านี้แต่คำถามคือมันสบายใจไหม มันก็ไม่ได้สบายใจไปนั่งจุดธูปอ้อนวอนขอร้องแต่หนี้สินยังกองพะเนินเทินทุกข์อยู่คิดว่าสบายใจได้ไหม ก็สบายใจไม่ได้เพราะอะไรมันยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าในวันใดก็ตามเราได้รับการแก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านั้นเรียบร้อยแล้วเราจะมีความสุขมากจะมีความทุกข์น้อย คำถามคือเราทำอาชีพที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามทำกันอยู่ในอาชีพเหล่านี้คำถามคือ เราทำอาชีพนี้เนี่ยเราทำเพื่อตอบสนองอะไรต่อการใช้ชีวิตของเราบางคนทำเพราะต้องการปลดหนี้สินหลังจากหมดหนี้สินมีเป้าหมายว่าฉันจะไม่สร้างหนี้สินอีกหลังจากนี้ฉันจะสบายจากเงินจากทองที่ฉันหาเลี้ยงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อีกคนหนึ่งมีเป้าหมายในการที่ฉันจะได้มีเงินมีทองมากขึ้นเพื่อที่จะไปผ่อนอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นเพื่อฉันจะมีบ้านมีรถประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตไม่ยอมหมดหนี้แต่ฉันจะหาเงินในการซื้อด้วยใช้หนี้ด้วยแล้วก็หาหนี้ใหม่ด้วยไปเรื่อยๆทุกไม่เป็นไรหาเงินได้อันนี้ตั้งอยู่บนความประมาท คนที่ประมาทเนี่ยจะนำไปสู่ความเดือดเนื้อร้อนใจเสมอในการใช้ชีวิต ถ้าเรารู้จักพอประมาณในการใช้ชีวิตของตน หาเลี้ยงชีวิตมาแล้วเนี่ยรู้จักมองเห็นโทษจากการเป็นหนี้เป็นสินเราจะมีความสุขมากกว่าที่เราเป็นหนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเป็นหนี้เป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลก การมีความรักเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก เพราะอะไรเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราถ้าเราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราเราจะไม่มีความทุกข์ในเรื่องนั้นได้เลย ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องได้อันนี้เราต้องได้สิ่งนี้ความทุกข์จะเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตของเราทันทีเพราะอะไรถ้าไม่ได้ทุกข์ไหมทุกข์แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุเกิดของความทุกข์เรียกว่าผัสสะ ผัสสะใครรู้จักผัสสะบ้าง โอ้รู้มีคนรู้จักเว้ยหน้าตาไม่น่ารู้จักเลยผัสสะ โอ้เก่งเว้ยเฮ้ยอย่างน้อยยังมีคนรู้อยู่นะผัสสะอันไหนดอกสิรู้ ผัสสะคืออะไร อ่ะ นู่นนู่นได้ไหมแล้วนะ
ผัสสะแปลว่าสัมผัสครับ
มีอะไรบ้าง
ก็ทาง จมูก หูลิ้นกายใจครับ
เอาลูกตาไม่มีเหรอ
อ่า
<laughs> โอเค เนี่ยเรียกว่าผัสสะ ถูกต้องเลยเก่งมากมีมีของรางวัลให้เขาไหม ให้อะไรก็ได้ยกเว้นกระโถน กระโถนโลกบาลอย่างเดียวนะเอาไว้สำหรับคนตอบผิด เออเดี๋ยวตั้งคำถามไปเรื่อยดีกว่า เล็งไว้นะเดี๋ยวเล็งไว้ก่อนมองใครเอาใครดีว่า ผัสสะเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดกรรมกรรมคืออะไร การกระทำทางไหน โอ้เก่งเว้ยทำไมที่นี่เก่งวะ โอ้สงสัยอาจารย์มาสอนมาดีเว้ย อ๋อดูบ่อยเหรออ๋อมันไม่ทำอะไรอะนะนั่งแต่ดูไลฟ์สดอะนะ <laughs> เออดีดีดี ผัสสะเนี่ยคือความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ รู้จักโผฏฐัพพะไหม ใครรู้จักโผฏฐัพพะบ้าง รู้รู้แปลว่าอะไรเมื่อกี้ว่ารู้รู้ไหมโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะเนี่ยคือร้อนเย็นอ่อนแข็ง กระโถนเนี่ยแข็ง ลองไหม ลองได้จะได้รู้ว่าแข็งเป็นยังไงเรารู้ว่าแข็งใช่ป่ะเราจับน้ำร้อนเรารู้ว่าร้อนใช่ป่ะ กายมาไปสัมผัสกายจะกระทบกับโผฏฐัพพะ คนเรามีคนมาตีเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเจ็บนี่เรียกว่าโผฏฐัพพะ อากาศในห้องแอร์เนี่ยตอนนี้มันกำลังเย็นนี่เรียกว่าโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะมันกระทบแล้วมันเกิดความรู้สึกได้ว่ามันกำลังร้อนกำลังเย็นกำลังอ่อนกำลังแข็งกำลังหนาว กำลังรู้สึกทางกายทั้งหมดเรียกว่าโผฏฐัพพะ ดังนั้นเนี่ยเวลามันเข้าไปกระทบกับอะไรก็แล้วแต่ผัสสะมันเกิดมันนำมาซึ่งความทุกข์ของเรา คำถามคือเรารู้ว่าผัสสะเป็นเหตุในการเกิดขึ้นของกรรมแต่เรารู้ไหมว่ามันเป็นต้นเหตุของกรรมจริงๆไม่ค่อยรู้เราลองลำดับตามอาจารย์นะว่ามันเกิดขึ้นของกรรมยังไงตา เราไปมองเห็นคนคนหนึ่งในห้องเนี่ยใครก็ได้จะไม่เอ่ยชื่อ แต่เราไปมองเขาเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแต่งตัวอะไรอะ ตามันมองกระทบแล้วมันเกิดความอะไรไม่พอใจทรงผมอะไรอะเริ่มไม่พอใจอีกแล้วทรงผมอีกแล้วรองเท้าอะไรอะเห็นไหมมันเริ่มไปแล้วทำไมคนอีป้าคนนี้มันแต่งตัวตกรุ่นจังวะมันมาแต่งตัวไม่ดูกันแล้วมันเริ่มเห็นไหมตาไปกระทบเห็นป่ะเมื่อตาไปกระทบมันก็เลยวิ่งเข้าหาใจแล้วก็เริ่มปรุงแต่งไปตามความพอใจของตัวเองใช่ป่ะ โดยไม่ถามเหตุผลเขาด้วยซ้ำว่าเขาแต่งมาเพราะอะไรแต่เราคิดเองเลยใช่ป่ะตัดสินเขาเรียบร้อยแล้วทั้งๆที่ไม่ได้ถามด้วยเขาว่าทำไปเพื่ออะไร ตัดสินเลยเนี่ยแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือใคร เราเองนะเพราะใครเป็นคนคิดอ่ะเราคิดอีนั่นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังวิพากษ์วิจารณ์มันอยู่มันจะทุกข์ร้อนกับเราไหม ไม่ทุกข์ร้อนคนที่ทุกข์ร้อนคือใครอีคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นคนทุกข์ร้อน ดังนั้นเรากำลังนินทาในทางกลับกันนี่ทางตานะ ทางตาในทางกลับกันในกรณีเดียวกัน ถ้าหูเราได้ยินเสียงคนนินทาว่าร้ายเราอะ เราจะเกิดความไม่พอใจไหม เกิดความไม่พอใจคนนินทาคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงหูไปได้ยินความทุกข์เกิดแล้วไหมเกิดแล้วเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของเราแล้วใช่ไหมเขากำลังนินทาเราเอ่ยชื่อเรา คำถามคืออันนี้มันพอเข้าใจได้เนาะแต่คำถามคือตากับหูในกรณีเดียวกันเลย ยืนอยู่หน้าห้องประชุมตอนช่วงลงทะเบียนแล้วก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังจับกลุ่มคุยกันแล้วเราเดินเข้ามาพอดีแล้วเขาก็หันมามองเราแล้วเราก็แล้วเราก็เราก็เห็นพอดีจังหวะเสร็จแล้วกลุ่มเนี้ยหันมามองเราแล้วก็คุยแล้วก็หันไปมองอีกแล้วคุยแล้วก็ชี้เรา เราคิดว่าเราจะคิดอะไรเริ่มแล้วอีนี่ต้องนินทาอะไรกูแน่เลย หรือเสื้อผ้าหน้าผมกูใส่อะไรมาผิดปกติหรือเปล่ามีอะไรติดหน้าติดผมมาไหมมันจะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมอันนี้เรียกว่าอะไรจินตนาการปรุงแต่งแล้วใช่ไหมมันเริ่มคิดแล้วทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้พูดถึงเราเขาอาจจะชี้อีกคนที่เลยกว่าอาจารย์แต่หนูหันไปแล้วไม่มีใคร คนนั้นอาจจะเป็นคนหน้าเราก็ได้ไหมคนหน้าหนูก็ไม่น่าใช่เพราะมันยังลอยหน้าลอยตาอยู่เลยแต่หนูกำลังสนใจมันอยู่มันน่าจะเป็นหนูแน่เลย ภาษากระทบใช่ไหมทำให้เกิดกรรมหรือยังเกิดกรรมแล้ว ถ้าเกิดความไม่กรรมมันมีมโนกรรมใช่ไหมความคิดแล้วรู้สึกไม่ดีอาฆาตพยาบาทมาอะไรแล้วว่ามันว่าอะไรเราเนี่ยภาษากระทบ โดยมากเนี่ยเราจะอยากได้อยากมีอยากเป็นเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราทั้งสิ้นนำมาซึ่งความทุกข์ในตัวเอง เดินไปห้างสรรพสินค้าไปเจอป้ายลดราคา บัตรเครดิตในกระเป๋าสั่นสะเทือนเลยไหม สั่นสะเทือนเรือนลั่นเลยใช่ไหมอีตัวผัวนี่คว้าเมียไม่ทันเลยนะบอกให้จับไม่ทันแล้ว อาจารย์เห็นคลิปวิดีโอเด็กนะมันมันพาลูกมันเดินผ่านร้านของเล่นอย่างเงี้ยนะมันกลัวลูกมันจะกระโดดเข้าไปในร้านของเล่นมันเลยอุ้มลูกมันแล้วปิดตาลูกแล้ววิ่งหนีร้านของเล่น อีกหน่อยในตัวผัวก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะต้องอุ้มอีตัวเมียเนี่ยวิ่งแล้วก็เดินผ่านร้านเสื้อผ้าที่มันลดราคา อย่างเงี้ยนะเพราะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาทันที คำถามคือตาเราไปเห็นใช่ป่ะว่าป้ายเนี่ยมันกำลังลดราคาอยู่ป้ายเซลล์ป้ายโปรโมชั่นป้ายอะไรก็แล้วแต่มาลดราคาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้ในสิ่งนั้นเราก็เดินเข้าไปใช่ป่ะเมื่อเดินเข้าไปกายเราเริ่มสัมผัส สัมผัสว่าอะไรอูเนื้อผ้าดีจังเลยทำไมมันลดราคาหยิบขึ้นมาป้ายแบรนด์เนมโอ้โหแบรนด์เนมด้วยทำไมลดราคาเยอะขนาดนี้ปกติมันไม่ลดราคาต้องซื้อเอาแล้วเห็นไหม เอาผ้ามาดมโอ้ยมันกลิ่นหอมเย้ายวนเหลือเกินมันได้สัมผัสหมดหูได้ยินเสียง หูได้ยินเสียงคืออะไรพนักงานเซลล์โปรโมชั่นเริ่มบอกเราเริ่มอินเริ่มอะไรให้เราเข้าใจเริ่มไหลเอียงเทเอียงไปบางทีมันเกินความจำเป็นด้วยนะแต่เวลาเขาพูดไปไงเชื่ออยากได้ไหมอยากได้เลยภาษากระทบหมดเลยไหม ภาษากระทบหมดเลย เวลาไปกินอาหารอย่างเงี้ย เราชอบในรสชาติอาหารความสวยงามของจานที่จัดกลิ่นของอาหารที่มันเย้ายวนในความพอใจของเราเราก็เลยอยากกินในสิ่งนั้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองความทุกข์เกิดได้ไหมเกิดจากการกิน เพราะฉะนั้นเวลาเราผัสสะอะไรไปกระทบก็ตามเนี่ยไอ้ตัวนั้นเนี่ยจะลากเอาอายตนะที่เหลือเนี่ยหลุดไปหมดเลย พระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนสัตว์หกชนิด ที่พระองค์เนี่ยจับมาแล้วเอาเชือกเหนียวเนี่ยล่ามไอสัตว์หกชนิดไว้ สัตว์หกชนิดนี้ไว้ทุกตัวเลยล่ามไว้หมด มีนกมีงูมีสุนัขบ้านมีสุนัขจิ้งจอกมีจระเข้มีลิง สัตว์หกชนิดอาจจะสลับกันนิดหน่อยนะจำไม่ได้ หกชนิดเนี่ยเอามาผูกด้วยเชือกแล้วผูกด้วยเชือกทุกตัวเอาเชือกมามัดรวมกันอีกทีหนึ่งเป็นปมแล้วปล่อยไป สัตว์ตัวใดมีกำลังมากที่สุดสัตว์ตัวนั้นเนี่ยจะลากเอาสัตว์ที่เหลือเนี่ยไปในที่ทางของตน นกจะบินขึ้นไปในอากาศจระเข้จะลงน้ำงูจะเลื้อยเข้าจอมปลวกสุนัขบ้านจะวิ่งเข้าบ้านสุนัขป่าจะวิ่งเข้าป่า ลิงจะวิ่งขึ้นต้นไม้แต่ละตัวแต่ละตัวจะวิ่งไปตามทิศทางของตนด้วยอำนาจและกำลังหรือพละกำลังที่ตนเองมี เมื่อมันวิ่งไปเนี่ยสัตว์ตัวใดก็ตามมีกำลังมากที่สุดก็จะถูกลากที่เหลือเนี่ยไปหมดเลย ถ้าในขณะนั้นตาเรามีกำลังมากที่สุดอายตนะที่เหลือจะถูกลากไปหมดเลยหูก็จะได้ยินจมูกก็จะได้กลิ่นลิ้นก็จะลิ้มรสกายก็จะสัมผัสใจก็จะรู้สึกมันจะรู้สึกหมดเลยทีนี้ มีกำลังมากตัวไหนมีกำลังมากตัวนั้นลากไป เพราะฉะนั้นถ้าลิ้นเราเนี่ยมันเกิดตัณหาคือความอยากมันอยากกินอ่ะ เราไปเห็นอาหารที่ไหนที่มันอยากกินเดี๋ยวมันจะลากไปหมดเลยตาก็จะมองเห็นอู้น่ากินจังเลยอาหารมันรสเลอ perfect เคี้ยวเข้าไปเสียงดังกบกับกบกับหูได้ยินเสียงแล้วลิ้นก็สัมผัสรสชาติ texture มันดีจังเลยทุกอย่างมันจะไปหมดเลยทีนี้มันกระทบกันหมดเนี่ยกรรมเกิดแล้วการกระทำเกิดแล้ว ดังนั้นกรรมคือการกระทำทางกายวาจาใจสิ่งใดก็ตามที่มันไปกระทบกับสิ่งใดก็ตามแล้วเราเกิดความพอใจมันจะดึงมาด้วยอำนาจแห่งความเพลินเสมอ เคยกินข้าวเพลินไหม อร่อยจนลืมไปเลยอ่ะมันอร่อยมากใช่ไหมทุกวันนี้ก็ยังอร่อยบางคนอร่อยจนอ้วนเลยนะอร่อยจนแบบลืมไปเลยว่าฉันต้องรักษาหุ่นอย่างนี้นะเอออร่อยกันจนลืมไปว่าตอนนี้ฉันกำลังรักษาหุ่นกำลังลดความอ้วนอยู่มันอร่อยจัดไงบางคนอร่อยนะไม่รู้เวลาเวลาเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังลุกขึ้นมากินนะบางคนอร่อยจัดไงควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเรียกว่าควบคุมลิ้นไม่ได้มันควบคุมไม่อยู่ไงมันอยาก จะกินตลอดเวลา ของอาหารในส่วนใดก็ตามมาพยายามจะยัดเข้าไป สุดท้ายนำมาซึ่งอะไรโรคภัยไข้เจ็บ คนกินหวานมากก็เป็นเบาหวานคนกินเค็มมากก็เป็นโรคไต คนกินของปิ้งย่างมากก็มีโอกาสในการเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ไขมันต่างๆที่เราชอบกินของมันอร่อยเนาะมันก็นำไปซึ่งโรคภัยไข้เจ็บคำถามคือเวลาเรากินอ่ะ เราเคยมานั่งพิจารณาว่าเราจะป่วยเป็นอะไร ไม่เคยอุ้ยพิซซ่าน่ากินจังเลยกูจะเป็นเบาหวานหรือเปล่าวะถ้ากูเติมเกลือเข้าไปมันจะเค็มไหมโซเดียมมันจะสูงหรือเปล่าไขมันตะกีสไลด์เอยไขมันส่วนเกินเอยมันจะพอกอยู่ตามบริเวณต้นขาเราไหมมันจะไปพอกอยู่ตามชั้นเอวด้านข้างเราหรือเปล่ามันจะมีพุงยื่นออกมาไหมเวลาเราจะกินเราจะคิดแบบนี้ไหม ไม่คิดถ้าคิดจะได้กินไหม ไม่น่ากินใช่ป่ะคงไม่ได้กินเอาแล้วทำไมเวลาที่มันรู้สึกว่าไม่อยากกินเลยแบบโอ้ลดความอ้วนโอ้แต่อาหารอยู่ตรงหน้าเลยทำไมฟัดเลยวะถ้าเราคิดเราจะหยุดกินไหม อาจารย์ไม่แน่หรอกถ้าคิดในเวลานั้นก็อาจจะไม่หยุดนะเพราะอะไรมันอยู่ตรงหน้าแล้วใช่ไหมพร้อมจะลุยอย่างเดียวใช่ไหมนั่นแหละปัญหาปัญหาคืออะไรเราไม่เห็นโทษของมัน ในทางกลับกันถ้าอาจารย์พูดเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในวงเพื่อนอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วเพื่อนเรามันปากดีไงมันพูดได้ มันก็เริ่มเออมึงอะแดกจนอ้วนหมดแล้วเนี่ยเออมึงไม่คิดจะเลิกหน่อยเหรอจะอ้วนต่องี้ตลอดไปเหรอจะเอาตลอดชีวิตเลยเหรอพอเรามันพูดปุ๊บเราก็แบบโอ้กูไม่กินก็ได้วะเขวี้ยงทิ้งใช่ไหมโยนลงไปก่อนเพราะอะไรมันเห็นโทษไงมันเห็นโทษของตัวเอง แต่คำถามคือจะมีใครมานั่งเตือนเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นฐานะที่เป็นไปได้ไหม ไม่ได้เราต้องฝึกอะไรฝึกเตือนตัวเอง คำถามคือเวลาเราจะลงทุนทำกิจการงานหน้าที่การงานใดๆในการใช้ชีวิตของเราคำถามคือเราสามารถที่จะให้คนอื่นมาเตือนเราได้ไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งลงทุนนะเราให้โค้ชเราเนี่ยหรืออาจารย์เราในการมาคอยตักเตือนเราว่าอย่าลงทุนอันนี้มากเกินไปรู้จักประมาณนะเราสามารถให้เขามาเตือนเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมไม่ได้แต่การลงทุนมันลงทุนตลอดใช่ป่ะแต่คำถามคือเราจะให้เขามาเตือนเราตลอดเวลาได้ยังไง วิธีการคืออะไรมองเห็นโทษด้วยตัวเองคำถามคือคนคนหนึ่งเป็นอาจารย์ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้หรือเป็นคนที่สั่งสอนเราให้รู้สัพพวิทยาการเหล่านั้นได้เพราะอะไรเพราะเขารู้จักมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้น เขารู้จักในการที่จะทำ invest ในการลงทุนลงไปเนี่ยเขาจะรู้ได้ว่าเขา จะต้องลงทุนในเวลาไหนแล้วเวลาไหนเขาเรียกว่ามองการไกลนะพูดง่ายๆแต่คนที่มีประสบการณ์มาแล้วมันจะมองได้ไกลกว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์เพราะมันเคยเจอมาแล้วว่าไอ้ลักษณะเส้นประมาณนี้นะมันต้องเป็นประมาณนี้ไอ้ลักษณะถ้ามันเวียงเวียงประมาณนี้นะมันต้องอย่าเพิ่งลงทุนนะถ้ามันเริ่มขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ทีๆเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนมันสวิงเกินไปแล้วไปปลายที่มันเริ่มซาลงอาจจะต้องลงทุนลงไป เขาจะมองเห็นโทษเพราะอะไรเขาผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมา คำถามคือ บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปรู้ประสบการณ์เหล่านั้นด้วยตัวเองทั้งหมดก็ได้แต่เราสามารถเรียนรู้ประสบการณ์จากคนเหล่านั้นอ่ะ ได้แล้วไปทดลองทำทีละนิด พระเจ้าสอนเนี่ย ให้เรารู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์ แบ่งปันหมายความว่าไม่ใช่เอาทั้งหมดไปลง พระเจ้าสอนว่าเมื่อหาเลี้ยงชีวิตตัวเองมาแล้วเนี่ยให้รู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ หรือแบ่งปันโภคทรัพย์ตัวเองในการแบ่งปันในการใช้จ่ายในการใช้ชีวิต แต่สิ่งแรกที่ได้มาพระเจ้าสอนว่าไงรู้ไหม ให้เอาเงินทองที่ได้มาเนี่ยมาดูแลตัวเองให้อิ่มหนำดูแลตัวเองก่อนคนแรก ไม่สอนด้วยนะว่าให้ดูแลแม่พ่อก่อนนะสอนให้ดูแลตัวเองก่อนทำไมต้องดูแลตัวเองก่อนก็ถ้าดูแลตัวเองไม่ดีจะดูแลคนอื่นได้ยังไงอ่ะมันต้องดูแลตัวเองดีก่อนสิอ๋ออาจารย์ถ้าดูแลตัวเองดีดีก่อนหนูว่าเงินไม่น่าเหลือถึงพ่อแม่ เออ เพราะอะไรอันนี้มันเกิดจากการบริหารจัดการตัวเองไม่ดีเองคำว่าดูแลให้อิ่มหนำมันต้องรู้จักคำว่าพอประมาณในการดูแลด้วยรู้จักประมาณในการดูแลด้วยไม่ใช่ถมเอาทุกอย่างหมดจนไม่เหลืออะไรเลยก็พูดอยู่แล้วว่าอะไรแบ่งปันโภคทรัพย์ ดังนั้นเราต้องแบ่งกันเพื่อการดูแลตัวเองส่วนหนึ่ง เพื่อที่ว่า เวลาเราดูแลคนอื่นเราจะได้ดูแลคนอื่นได้อย่างดี หลายคนเนี่ยติดปัญหามากเลยอย่างบางคนในยุคปัจจุบันนี้ชอบใช้คำว่าติดกับดักความกตัญญู อาจารย์ไม่ค่อยเห็นด้วยคำนี้เพราะว่ามันไปคิดเองเออเองว่าติดกับดักความกตัญญู มันไม่รู้จักแบ่งปันในการดูแล มันเลยไปคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูแลพ่อแม่ก็ได้มวลหรือว่าบางคนเนี่ยดูแลพ่อแม่จนตัวเองเนี่ยลำบากก็มี ก็เลยไปใช้คำว่าติดกับดักความกตัญญูเพราะขอเท่าไหร่ก็ให้หมดนี่เรียกว่าไม่รู้จักแบ่งปัน แบ่งปันหรือแบ่งปันแบ่งสรรปันส่วนเงินของตัวเองให้ดี พระเจ้าเนี่ยให้ดูแลตัวเองก่อนจากนั้นให้ดูแลแม่กับพ่อจากนั้นให้ดูแลญาติสาโลหิตตามกาลจากนั้นให้แบ่งปันไปหาใครเพื่อนฝูงหลังจากนั้นให้ทำอะไร บำเพ็ญบุญ บุญนี่ตัวสุดท้ายเลยนะตัวสุดท้ายสุดเลยในการให้กับสมณชีพราหมณ์ในการทำบุญถวายสังฆทานอะไรพวกเนี้ยท้ายสุด เหลือสุดท้ายค่อยให้แต่แบ่งไว้หมดยังแบ่งไว้หมดแล้ว นี่คือการบริหาร จัดการการเงินที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เพราะฉะนั้นในคำว่าการดูแลตัวเองหรือดูแลผู้อื่นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าการจะทำประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ให้เกิดขึ้นกับตนเอง เราต้องเริ่มที่ตัวเอง หรือแม้แต่การจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่คนอื่น เราก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองเหมือนกัน หลายคนคิดว่าเอ้ยการช่วยเหลือคนอื่นช่วยไปเลยตัวเองลำบากไม่เป็นไรผิดหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะอะไรการที่เราจะช่วยคนอื่นได้ตัวเราเองต้องดีแล้วนะไม่ดีจะช่วยเหลือใครได้เราบอกว่าเราอยากจะไปช่วยน้ำท่วมที่ผ่านมามากเลยแต่ตัวเองยังเอาไม่รอดเงินทองก็ไม่มีจะกินใช้จ่ายก็ยังเป็นหนี้เป็นสินคำถามคือเอาตัวเองไปช่วย ตัวเองจะลำบากมากกว่าเดิมไหมใครจะเป็นคนสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้เราไม่มีเงินตัวเองเท่านั้นคำถามเงินตัวเองมีเหรอไม่มีเดือดร้อนไหมเดือดร้อน ช่วยคนอื่นได้ไม่เต็มที่ด้วยแถมตัวเองก็เดือดเนื้อร้อนใจด้วยลำบากทั้งคู่พระเจ้าเลยว่าถ้าเราปรารถนาจะหวังดีกับคนอื่นเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนแล้วถ้าเราปรารถนาดีกับตัวเองก็ต้องเริ่มเริ่มเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนเสมอแล้วประโยชน์ที่เริ่มต้นจากตัวเราเองดีแล้วจะส่งผลถึงคนอื่นด้วย มันได้ทั้งคู่วินวิน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพยายามพินิจพิจารณาตามหลักเหตุผลว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเองเสมอ กลับมาที่การมองเห็นโทษ โทษเกิดขึ้นที่ใครเกิดขึ้นที่ตัวเองไม่ใช่เกิดขึ้นที่คนอื่นนะ ความผิดพลาดความเสียใจความเป็นหนี้เป็นสินทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการกระทำของตัวเราเองทั้งสิ้นเราเป็นผู้ลงมือกระทำการเป็นหนี้เป็นสินในชีวิตเราเราเป็นผู้สร้างเหตุในการเป็นหนี้เป็นสินนั้นด้วยตัวเราเองดังนั้นคนที่แก้ควรเป็นใครควรเป็นเราไม่ใช่ไปโทษคนอื่นไปหมด อาจารย์จะสอนใบเซตหนึ่งให้นะเรื่องการมีคนยืมเงินเรา อันนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่องเลยเรื่องของการโทษชาวบ้านไม่โทษตัวเอง คนอื่นมันผิดอยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่ผิด มีคนมายืมเงินเรา เราให้เขายืมเงินไปปรากฏเขาไม่คืน เราก็เลยไปตามทวงไปตามด่าทอเขาก็ยังไม่คืนนะหน้าด้านเราก็พยายามด่าเขา เราก็โทษแต่เขาว่าเขาไม่ยอมคืนความผิดอยู่ที่เขาทั้งหมด เราคิดว่าความผิดอยู่ที่ใคร ตัวเราเพราะอะไร ก็ให้ยืมมา เราไปให้เขายืมเองอ่ะจะโทษใครได้ เราต้องรู้อยู่แล้วหลักการความเป็นจริงของโลกเมื่อให้มีโอกาสจะไม่ได้คืน มันก็เห็นกันอยู่เจ้าหนี้อะไรต่างๆนานามันทวงกันแล้วไม่ได้คืน ตอนมายืมมันกราบเราตอนเราเอาคืนเรากราบมันอย่างเงี้ยเราก็เห็นอยู่ในโลกนี้มันมีมากมายมหาศาล แต่เราก็ยังให้ยืมแต่สุดท้ายแล้วเราไม่วางใจเป็นกลางว่าเวลาให้ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบแทนกลับคืนมานะ มันไม่ได้หมายความว่าเราให้ไปเขาจะเอามาคืนเสมอเขาอาจจะเชิดหนีก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกวิธีการถ้าเราให้แล้วแล้วเราไม่ติดขัดติดใจกับการที่เขาจะคืนหรือไม่คืนอันนี้ดีมากเลย ความทุกข์จะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เลยเพราะอะไรมันจะคืนหรือไม่คืนก็แล้วแต่มันเพราะเราถือว่าเราให้แล้วไม่ไปตั้งรอคอยความหวังคืนมาก็ดีไม่คืนไม่เป็นไรถูกไหมไม่ถูกเพราะอะไรมันไม่ได้ตั้งความหวังจะได้คืนแต่แรกแต่เราไปตั้งความหวังว่าจะต้องได้คืนเท่านั้นตั้งแต่แรกเรียบร้อยเลยไหมเรียบร้อยเลยต้องได้คืนเท่านั้นถ้าไม่ได้คืนทะเลาะกันแน่เสียเพื่อนและเสียเงินด้วย แต่ถ้าเราจะคิดจะให้ใครยืมเงิน ให้ตั้งเจตนาตัวเดียวว่าเมื่อเราให้แล้วไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ให้ไปก่อนแต่เราไม่บอกมันนะว่าเออเอาไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไปพูดเพราะเดี๋ยวมันไม่คืนแน่นอนเพราะโดยนิสัยของคนยืมเงินนะมันคิดจะไม่คืนอยู่แล้วเพราะมันลำบากเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดวิธีการคือเงียบไว้โอเคมีตอนไหนก็คือมันจะคืนเออตามกำหนดนะโอเคแต่อย่าไปพูดว่ามีตอนไหนก็คืนตอนนั้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีตอนไหนมันคืนตอนนั้นคือไม่มีไปตลอดชีวิตยันตายมันก็ไม่มีคืนให้นะอย่าไปพูดวิธีการคือมันบอกว่าจะคืนวันไหนก็บอกว่าเอออย่าลืมเอามาคืนนะถ้ามันเริ่มผิดสัจจะวาจาก็วางใจเป็นกลางว่าโอเคมีโอกาสจะเริ่มไม่ได้คืนแล้วแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเอามาคืนก็โอเคดีไปแต่ถ้าไม่คืนเราก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่เป็นไรต่อให้ไปทวงมันไม่คืนโอเคเข้าใจได้เรารู้แล้วว่าเพราะเราคิดไว้เราตั้งความหวังไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีโอกาสไม่คืนสูงมากเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่มีความทุกข์ในปัจจุบัน กลับมาแก้ด้วยตัวเองแก้ด้วยตัวเองแล้วนะ มีอะไรบ้างที่เราคิดว่า ในโลกเนี้ยมันแก้ที่คนอื่นได้นะ ไม่ต้องกลับมาแก้ที่ตัวเราเองเราคิดว่ามีอะไรในโลกนี้ ใครคิดจะแย้งกับอาจารย์บ้างไหมลองแย้งคำสอนพระเจ้าดูบ้าง อ่าแต่มึงรับคำตอบให้ได้นะเออแย้งได้ไม่ว่าแต่รับคำตอบให้ได้ด้วยนะ ใครคิดว่าในโลกนี้ไม่จริงอาจารย์เราไม่ต้องแก้ที่ตัวเองต้องแก้ที่คนอื่นถึงดีขึ้นได้ ใครคิดว่ามี ในระหว่างนี้ให้คิดก่อนแล้วจะแย้งตอนไหนก็ยกมือเออแล้วลองดูว่าเรากับอาจารย์ใครจะมีเหตุผลมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะของพระองค์เนี่ยที่เรียกว่าหลักการเกิดและการดับการเจริญและการเสื่อมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยเป็นหลักคำสอนที่ใครในโลกนี้ไม่มีใครสามารถคัดง้างในคำของพระองค์ได้เลยไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม ไม่มีใครสามารถคัดง้างในคำของพระองค์ได้ ดังนั้นทำไมคำสอนของพระองค์พระองค์จึงกล้าการันตีว่าไม่มีใครคัดง้างได้เพราะมันเป็นเหตุและผล ไม่มีใครสามารถเถียงเหตุผลและหลักสัจจะความจริงได้ยกเว้นคนดันทุลัง ที่มันจะเถียงแต่สุดท้ายแล้วเราจะรู้ได้ว่ามันไม่จริง มันไม่จริงตามนั้นเพราะมันคิดเอง เองว่าจริงแต่ความเป็นจริงจริงไหม ไม่จริง เพราะฉะนั้นในการ